ก่อน เอาเกงมาก่อน จากแผล
อย่าเพิ่งอย่าคันอย่าคัน
เขาเจ็บขนาดนอนฟังแล้วนะ ขี้ไม่ค่อยบอก
เอามาย่างไป
เขารู้นะเขานอนเฉยพอเราถามกระจุกแกขี้ไง ขี้เอง ตู้เย็นมันพังอ่ะมันเป็น
มันยาหมดไงเหรอ
ความเย็นไม่มีเสียบปลั๊กก็จริง เขาไม่ช่วยเหลือเลยจ้ะตอนนี้ช่วยเหลือไม่ได้เลยข้างเนี้ยใช้ไม่ได้เลยเนี่ย เพราะแม่หนูพี่ชายมาเลี้ยงด้วย เขาไม่มีพ่อแม่ไม่มีญาติพี่น้องได้เสียไปหมดแล้วเหลือน้องสาวคนเดียวเอามาเลี้ยงอยู่บ้าน
4 ปีแล้ว
จาก4 ปีแล้วตอนนี้เขามีอาการพิการเดินไม่ได้ขาติดกัน
2 ปี
2 ปี
เป็นโรคความดัน
เป็นความดัน
แล้วมีแผลที่หลัง
ตอนนี้แผลมีแผลที่หลังแผลเริ่มมีกลิ่นเหม็นเน่าแล้วจ้ะ
มีกิน มันเป็นต้อกระจก
ตอนนี้ทางบ้านก็ได้ ลำบากมากรายได้ไม่พอใช้จ่ายจ้ะก็เลยได้ทำรายได้เสริมคือการเอาผัดไทยไปขายหารายได้หาซื้อกับข้าว เพื่อเอายาซื้อยาซื้อกับข้าวมาให้เขากิน ตอนนี้แกก็ไม่ถ่ายมา20 วันแล้วจ้ะ
กินแต่น้ำ
กินแต่น้ำเลยจ้ะข้าวก็กินได้แค่คำสองคำจ้ะ
เข้า
ยังเป็นเด็กยังไม่มีเงินยังไม่ได้ไม่มีรายได้สงสารลุงเขาเลยทำกล่องบริจาคเงินช่วยเขาล่ะ
อืม จะไปขอแถวไหนอะลูก
ก็แถวบ้าน
ได้เท่าไหร่อะ
ได้366
อืม
ไทยแล้วเนี่ย